สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เราก็จะมา เช็คไมค์กัน เราก็จะมารีวิวตัว SCX10 นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ฐานล้อ 305 นะครับ ก็เมื่อก่อน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ แข่งและชนะอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่นล้อ 1.9 เป็นระบบลิงก์นะครับ เป็นรุ่นแรกนะนานมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังผลิตอยู่นะเพราะว่า ยังพอได้รับความนิยมแล้วก็ เหมาะที่จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ Axle เนี่ยตัวพวกช่วงล่างก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่า มีอะไรในตัวนี้กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูโดยละเอียดกันเลยนะครับอันนี้มันก็จะเป็น body อ่อนนะครับ body อ่อน ยึดด้วยคลิป4ตัวนี้นะครับ สีดำ มาดูที่ตัว body นะครับมีอะไรบ้าง ตัว body ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ มีอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์ก็คือ1ตัวนี้ ตัวตะแกรงไฟเนี่ย จะมีโลโก้ของ PIAA นะครับ นี่ PIAA แต่ว่าอันนี้เป็นตะแกรงธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นตะแกรง spare ที่อยู่ในถุงอ่ะเขาจะเป็น PIAA นะครับ แล้วก็ตัวสปาโก้นะครับตรงนี้เป็นสปาโก้ ตัว ไอ้ safety belt นะครับ แล้วคนหุ่นคนขับก็จะมี หมวกกันน็อกให้นะครับ แล้วก็ตัว หน้าปัดรถ คอนโซลรถนะก็มีมาให้นะครับ ก็ดูเป็นสเกลพอสมควรนะครับ แล้วก็โครงนะเป็นโครง เป็น tube ข้างหลังนี่นะครับเป็นลักษณะออกแนวแบบรถแข่งนะครับเพราะว่าคนขับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ พร้อมลุย แล้วก็ มีอะไรอีกบ้างก็ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้ body อ่อนก็น้ำหนักจะเบานะครับ น้ำหนักเบาเวลาเอียงอะไรเนี่ยเขาจะได้เปรียบ แต่ว่ารายละเอียดก็อาจจะ ถ้าเป็น body แข็งก็จะมีมิติมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเขาเป็นยังไงบ้าง ช่วงล่างก็แบบนี้ เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ยกเว้นแชสซี แชสซีก็เป็นตัว C นะครับ เรียก C Channel เป็น แชสซี C Channel ช่วงล่างก็เป็นระบบลิงก์นะครับ ระบบลิงก์มีข้างหลัง4ลิงก์ครับ ข้างหน้าก็4ลิงก์ วาง servo บนคานนะครับ servo ตำแหน่งที่วางบนคานเนี่ยจะเป็น ตำแหน่งที่แรงดึง ดีมากกว่า servo รุ่นใหม่ที่วางไว้บนแชสซีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออาจจะแบบมองอย่างเงี้ย มองเข้ามาปุ๊บก็จะมองเห็น servo มันก็จะไม่ค่อยเหมือนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นรถรุ่นใหม่เขาจะเอา servo ขึ้นไปไว้ข้างบนหมดเลย มองข้างหน้าก็จะเห็นคานมันจะเหมือนจริงมากกว่านี้ แต่ว่า ประสิทธิภาพในการดึงเนี่ย servo ที่วางบนหน้าคานดึงได้ดีกว่า servo ที่อยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปก็คานเป็นคานก็เป็นคานพลาสติกนะครับ ความที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันก็จะลื่นนะครับ เวลา ถูกับไม้หรือถูกับหินอะไรประมาณนี้มันก็จะปื๊ดลื่นไปเลย ความที่เป็นเหล็กเนี่ยมันก็จะเหมือนกว่านะแต่ด้วยประสิทธิภาพแล้วเนี่ยพลาสติกนะครับ ลื่นได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าโลหะโลหะมันมีความฝืดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวที่วางแท่นตัวแผ่นวางเกียร์เนี่ย มันก็ออกแบบให้โค้งนะครับ เพื่อที่เวลาจะ ขูดไม้หรือหินเนี่ยมันก็จะสไลด์ไปได้ดีกว่าที่เป็นโลหะนะครับ ลิงก์ก็เป็นโลหะไอ้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแข็ง เพลาก็เป็นพลาสติกแข็งครับ ก็พวกลิงก์เนี่ยมันก็มีขายนะครับ ถ้าอยากได้เป็นอลู แล้วก็ตัวโช้คขนาด 90 มิลนะครับของ AXIAL โช้คเดิมๆเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นโช้คที่ดีมากนะครับ ของ AXIAL นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลย ถือว่าดี ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยน option อย่างอื่นก็เป็นตัวอื่นอย่างเช่น พวก หูยึดโช้คที่มันเป็นโลหะอะไรประมาณนี้แล้วก็หูยึดโช้คเนี่ยด้านหลังเนี่ย ก็จะมีรู มาให้สำหรับการขยับโช้คได้นะครับ เพื่อที่ขยับฐานล้อนะฮะตัวนี้คือฐานล้อ 305 นะครับ 305 ความยาว 460 กว้าง 225 นะครับ ความสูงก็ 229 มิลนะครับ อันนี้เป็นตัวถาดวางแบตเตอรี่ มอเตอร์ ใช้มอเตอร์ 27 turn นะครับ 27 turn นี่เวลา ติดลมหรือแบบว่าอยากจะกระชากให้พ้นขอนไม้เนี่ยสบายมากเลยครับกระชากจึ๊ก กระโดดเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ ช่วงล่างระบบลิงก์ แล้วก็มีที่ตัวยึด เนี่ยตัวยึดแชสซีเนี่ยเป็นแบบไขว้นะครับ ข้างในเนี่ย แบบไขว้ก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ฝาครอบเกียร์นะครับฝาครอบเกียร์ก็จะเป็น พลาสติกครอบไว้อย่างนี้เลยเขาก็คุยว่าฝาครอบเกียร์เขาก็กันหินนะครับเข้าไปขัด คุยได้เพราะว่าก่อนหน้านี้รุ่นแรกมันจะไม่มีฝาครอบเกียร์มันจะเป็นเปลือยๆมานะครับ รุ่นแรกนั้นผมก็เคยมีก็เป็นเปลือยๆมา ก็อันนี้ก็พัฒนาขึ้นนะครับก็จะมีฝาครอบเกียร์ ล้อนะครับล้อกับยาง ล้อเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ beadlock นะครับติดกาวไว้นะครับติดกาวไว้กับยาง Maxxis นะฮะ ล้อก็เป็นลิขสิทธิ์นะของ Walker นะครับ Walker ตัวยางเป็น Maxxis นะครับยาง Maxxis ความสูงยางก็ 11.6 นะครับ เฮ้ย 11.6 อ่ะ แล้วก็ 3.1 เอ้ย 3.6 ก็ 111 นะฮะ 111.6 ก็บางคนก็ชอบนะครับยางเขาบอกว่ายาง Axle ก็วิ่งดีแต่ว่าบอกว่าอาจจะมีการ run-in บ้างมันก็จะ วิ่งได้ดีขึ้นเกาะได้ดีขึ้นนะครับ ก็ชุดไฟนะครับชุดไฟข้างในนี้ก็เป็นกล่องใส่ receive นะครับ ก็ถ้าอยากจะกันน้ำเนี่ยก็คงจะต้องแกะ receive มากันน้ำนะเพื่อความชัวร์นะครับใส่ไว้ในกล่องเนี่ยอาจจะ ลุยได้ประมาณสักครึ่งล้อนะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ servo speed servo นี่แรงดึงประมาณ 4.5 กิโลนะครับ ก็ เล่นไปสักพักหนึ่งรอจน servo เสียก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จุดอ่อนของมันก็คืออันนี้ คือลิงก์หน้าเนี่ยที่เป็นพลาสติกเนี่ยเวลาเลี้ยวบางทีมันบิดบางทีแบบถ้าเกิดว่าล้อมันมีแรงหรือติดโคลนหรือว่าติดหินหรือติดอุปสรรคเนี่ยเวลาเลี้ยวมันจะยืดหยุ่นนะครับตรงเนี้ยก็ควรจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวแขน servo เป็นแขน servo แบบ25 ฟันนะครับให้มาเป็นพลาสติกนะครับก็ต้องเปลี่ยน 100% เลยครับ พวกแขน servo พลาสติกไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับก็ ควรจะเป็นโลหะแต่ว่าหลังๆออกมาก็เป็นโลหะหมดแล้วนะครับอันนี้มันเป็นพลาสติก เพราะนี่มันเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ servo แรงดึงแค่ 4.28 กิโลนะครับก็ เล่นๆไปก็ไม่พอมันอยู่ที่ลักษณะพื้นที่นะครับที่เราเล่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่านะครับ 12,900 เริ่มเล่นได้ดีแล้วก็สามารถที่จะครอบ body ได้หลากหลายนะครับเพราะว่าฐานล้อมันขยับได้เราก็เปลี่ยนแค่ลิงก์นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยวแคบนะครับก็มีชุดเลี้ยวแคบมาให้ชม ก็คืออันนี้ เป็น C Hub Upright ของเขานะครับ ชุดของมัน ใส่แล้วก็เลี้ยวแคบได้อีกเยอะเลยนะครับ สมัยก่อนก็จะต้อง ซื้อ Axle ก็ต้องจัดชุดนี้กันนะครับ C Hub Upright อันนี้ C Hub อันนี้ Knuckle นะครับหรือ Upright นะครับ อันนี้ก็คือ Universal ครับข้างใน 3 อันเป็นชุดแต่งของมันนะครับ แล้วก็สำหรับพวก ชุดแต่งอลูตอนนี้ คือแม้ว่ารถมันจะออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ยังมีชุดแต่งตามออกมาเยอะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีทั้งชุดแต่งที่เป็นอลูสำหรับขายึดกันชนของ Boom Racing ทำออกมาแล้วมันก็จะมีรูเยอะๆนะฮะ แล้วก็ กันชนก็คือทุกชิ้นเลยมีของแต่งเป็นอลูหมดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาดูชุดไฟของมันก็จะมี อันนี้เป็นรีโมทนะครับ3 Channel ยี่ห้อ Tactic นะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ 2A 4 ก้อน ตรงนี้ SCX2 ก็ใช้รุ่นนี้นะครับ ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ติดกับรถนะ แล้วก็ตัว speed ก็กันน้ำนะครับ AE5 นะครับกันน้ำแล้วก็มี drag brake ในตัวนะ drag brake ก็คือสมมุติถ้าเกิดเราเอียงเอียงเนี่ยประมาณเนี้ยองศาประมาณเนี้ยมันก็จะหน่วงให้หรือว่าจะหยุดให้เลยนะครับ ปล่อย ไกลปุ๊บ ก็หยุด เราจะได้มีเวลาวางแผนนะครับ เวลาเล่น ก็ มีนี้มาด้วยคือ คู่มือนะครับแต่อยู่ในถุงนะฮะก็เลยไม่ได้กล้าแกะนะครับ คู่มือการใช้วิดีโอการใช้วิทยุ แล้วก็คู่มือในส่วนของตัว รถ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น ชิ้นส่วนนะครับที่เขาประกอบมา แล้วก็มันก็เหลือไม่ได้ใช้นะครับ เขาก็ แพ็คใส่ถุงมาให้ด้วยเผื่อว่าเราจะใช้เป็น สแปร์นะฮะก็มี รูปคนใส่หมวกกันน็อกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สีเขียวๆนี่ก็จะเป็นตัว วางเอาไว้อาจจะไว้ซ้อมนะครับเวลาเล่นนะ ก็ตั้งคู่กันแล้วเราก็จะได้ขับให้มัน ผ่านไปโดยที่ไม่ต้องเหยียบตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมี ตัวกากบาทสำหรับไขล้อให้ด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ ครับก็สำหรับ DEADBOLT ตัวนี้ก็ คุ้มค่านะครับ คุ้มราคา อันนี้คือเดิมๆนะครับ แล้วก็นึกได้ว่า มีของผมอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็คือ นี่ DEADBOLT ของผมครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ไปทำสีมาครับ ทำสีมาแล้วก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยว ให้ดูว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ก็อันนี้ทำสีโดยคุณอ้นนะครับคุณอ้นแชมป์ตลอดกาลสมัยก่อนนะครับ ทำสีให้ คุณอ้นก็ใช้ตัว DEADBOLT นี่เหมือนกันใช้รุ่นเดียวกันนะครับ ผมก็เลยใช้ตามคุณอ้นนะครับเผื่อจะได้แชมป์มั่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้นะครับเราจัดอย่างเดียวอันนี้ไปเล่นที่ฮ่องกงนะครับ แต่ฮ่องกงให้เล่นได้ล้อแค่120นะครับ ก็เลยอย่าไปแล้วก็ไปวิ่งเล่นๆเฉยๆแต่ก็ไม่ได้แข่งอะไรจริงจังนะที่นู่นอันนี้ที่ทำอะไรทำก็เปลี่ยนคานไปแล้วนะครับแต่ว่า servo ก็วางไว้บนคานเหมือนเดิมเพื่อ สมรรถนะที่ดีขึ้นเปลี่ยนล้อเป็น120นะครับเป็นล้อของ Vanquish คาน Vanquish นะครับ servo ของ Sawok มี winch แล้วก็ขายึดโช้คอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมครับแล้วก็โช้คก็เป็นโช้ค Accel อันเดิมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคุณอ้นบอกว่า อันเดิมดีแล้วครับ ก็ด้านล่างก็เป็นแบบนี้ นี่ฮะ ก็เปลี่ยนให้สวยงามนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ของเดิมเป็นพลาสติกนะครับ ดีสุดแต่ว่าอันนี้พอเปลี่ยนปุ๊บก็น้ำหนักก็จะเยอะขึ้นพอน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะกดลงไปที่ยางนะครับยางก็จะเกาะแล้วก็จะจิกพื้นได้ดีนะครับ นี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดไฟก็เป็น Castle นะครับ Castle แล้วก็แต่ว่ามอเตอร์ก็ยังใช้27 turn อยู่นะครับเพราะต้องการแรงกระชากครับเผื่อติดลม เปลี่ยนตัว เพลาไปแล้ว ก็อันนี้เป็น servo winch นะครับ servo เอ้ยไม่ใช่เป็นแบตเตอรี่สำหรับ winch โดยเฉพาะ ก็ อันนี้เปลี่ยนเยอะมากนะครับอันนี้ ก็เลี้ยวได้เยอะนะครับเลี้ยวประมาณนี้เลย อันนี้ก็เอาไว้ทดสอบสนามนะครับเวลาเราทำสนาม ให้เพื่อนๆแข่ง ก็ แบบนี้ ก็ของเดิมๆกับของเก่านะครับแต่ว่าของเดิมกับของใหม่นะครับก็ สวยงามนะครับเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับ ก็ใครที่ อยากจะเริ่มเล่นนะครับหรือว่าคนเล่นอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะมีเก็บไว้ก็ เชิญได้เลยนะครับยังมีอีกเหลืออีกแค่คันเดียวนะครับของ AXIAL นะครับ DEADBOLT อมตะนิรันดร์กาลนะครับ AXIAL SCX10 แล้วก็ อย่าลืมติดตามชมช่องของเรานะครับก็คือFacebook YouTube แล้วก็ เว็บไซต์แล้วก็ Instagram 4 ช่องนะครับชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือ RC Scale Thailand นะครับ 3 4 ชื่อ เฮ้ยไม่ใช่ 4 ช่องชื่อเดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ